เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Outlast กันนะครับ part นี้ก็จะเป็น part ที่ 12 กันแล้วเนาะ โอเคครับผมลุย ก็มาต่อกันจาก part ที่แล้วกันนะครับ part ที่แล้วเราก็อยู่ชั้น 3 พยายามหาทางขึ้นมาได้ชั้น 4 แล้วนะครับผม ทีแรกก็นึกว่าเฮ้ยเดี๋ยว ยังพูดอะไรไม่เสร็จเลยใจเย็นดิ จะไปไหนเล่า ก็ part ที่แล้วนี่เราอยู่ชั้น 3 นะครับผมทีแรกก็คิดว่าจะมีแค่ 3 ชั้นเนาะ นี่ก็เป็นชั้นที่ 4 แล้ว เราก็มาหาทางหนีกันต่อดีกว่านะครับผม เอา ล็อกซะงั้น โถ โอเคไปลุยกันต่อครับ ทำไมชั้นนี้มันเสียงมันวังเวงไงไม่รู้ว่า เนี่ย เสียงโหยหวนด้วยนะ โอเคล็อก บังคับให้เรามาห้องนี้เนาะ เอา เป็นห้องครัว แล้วทำไมห้องครัวมาอยู่ชั้น 4 อ่ะ <laughs> เดี๋ยว ฮัลโหลเฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ยมันจะทำอะไรเราปะเนี่ย เอาได้ทานโอเคเอาเต็มทั้งนั้น โอ้โหทานเต็ม เอาล็อก เว้ย ยืนแทรก ใช้บาทหลวงปะเนี่ย ฮัลโหล เอ้าไม่ใช่ไปดีกว่า อันตรายอันตราย เฮ้ยเดี๋ยวชน เสาซะงั้น เอาไม่มีอะไรอ่ะเนี่ยห้องนี้ เดี๋ยวสิแล้วให้เรามาทำอะไรอ่ะเนี่ย นี่ไงประตู โอ้ กล้องมันจะพังเอา เฮ้ยทำไมมันวังเวงจังเลยห้องนี้ ชั้นเนี้ย ฮัลโหลอุ้ยโต๊ะสนุก รอยแยก เฮ้ยทำอะไรอ่ะเดี๋ยวขอสำรวจห้องนี้ก่อน เฮ้ย ทำอะไรอะนาย จดบันทึก มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ที่ชั้นบนแน่เลย ไม่มีอะไรนะครับผมห้องนี้ เอา save เกมเดี๋ยวนะ ตั้งหลักก่อน เฮ้ยมันไม่ทำอะไรอะชั้นนี้ โอเคไม่รบกวนครับ ทำไมปิดประตูไม่ค่อยจะได้อะกดเมาส์ซ้าย <laughs> โอเคมีอะไรไหมเนี่ยห้องน้ำ ฮัลโหล ว่างเปล่า เฮ้ย มันสวดมนต์กันหมดเลยอ่ะ เฮ้ย ใจ พวกนี้มันไม่ทำอะไรนะครับ สวดมนต์กับกระเป๋า ตกใจ อุ้ยประตู เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไปนู่นได้นะครับ โอ้โหข้างนอกนี่ฝนตกลมแรงเหลือเกิน เฮ้ยไปได้แต่ว่า เดี๋ยวขอไปสำรวจ ขอสำรวจนิดนึงนะครับ เฮ้ยทำไมเพลงมันตื่นเต้น ขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีอะไร เอ๊ะหนังสือ โอเค เดี๋ยวนะ โอเค รีโหลดเลยแล้วกัน ตกใจกับไอ้นี่ทุกทีเลย เอาตัน โถ่เอ้ย ต้องไปห้องนี้สินะ โอเคระวังลื่นล่ะ เสียงระฆัง เอาเปียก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  อะไรอ่ะ ที่เซฟเกมเลย เดี๋ยวนะครับใจเย็นนะครับ นี่ ล็อกหมดเลยบังคับทางไปอย่างเนี้ย ฮัลโหล เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่ชีเปลือยสอง <laughs> รีบไปดีกว่ารีบไปดีกว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ
We will join the Walrider in just a moment.
ลูกมาถึงแล้วลูกจะได้เข้าร่วมกับ อ่านไม่ทันเลย
My Job,
งานของพ่อแค่ลูก ต้องหนีออกไปเพื่อบอกพวกเขา
you alone shall escape the tower. This is your penultimate act of witness.
โอเค หลวงพ่อมาโดนตรึงกางเขนซะงั้น
The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom.
อ๋อหลวงพ่อซ่อมลิฟต์ให้แล้ว
We will all of us be
จะพาเราไปสู่อิสรภาพ
free. Now, my son.
เอ้า เฮ้ย อ๋อโดนบูชายัญซะงั้น เวรกรรมเก็บกุญแจก่อน โอเคไปดีกว่า ไปดีกว่าครับไปดีกว่า เอ้ามีทางปีนด้วยโอ้ยหลวงพ่อตายซะงั้น โอเคที่เหลือเราก็หาลิฟต์เนาะ <laughs> ชิบหายละ เดี๋ยว มันเห็นหรือเปล่า มาเจอกันตรงนี้อีก เอาติดแง่งโถ่เอ้ยจะออก ตายซะงั้น ตะกี้เราว่าเราจะวิ่งออกแล้วนะมาติดแง่งอีกแล้วครับผม ต้องค่อยๆเดี๋ยวนะ มาแบบไม่ให้ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็ตายสิ หนักหมาแล้วไปไป ไปไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยโอเค เฮ้ยมันพูดได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยว อย่าหยุดนะไปไปไป ไปไปไปโอเค ไป ไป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  ไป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  ปิดกล้องไม่ได้เลยอ่ะ โอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอา โอ้ย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าหรือเปล่าเนี่ย จำทางไม่ค่อยจะได้ จำได้ว่า เฮ้ยเปิดผิดด้านอีก โอเคลิฟต์โอ้โหโชคดี ไปครับผม อย่านะอย่านะอย่าเจออะไรอีกนะ โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเอ้า เฮ้ยมันพาไปไหนอีกเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาลงลึกอีก เวรกรรมเวรกรรม เอา เวรกรรมละ มันพาลงมาด้านล่างเลยครับ โอ้โห โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับ part นี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม จากที่อุตส่าห์ฟันฝ่าชั้น 1 2 3 4มันพาลงมาใต้ดินอีกนะโอ้โห ชักจะเหนื่อยครับผมเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใน part ต่อไปนะครับผม โอ้ยมีกล้องวงจรปิดด้วย